ประเภทคน 5 ประเภทที่เป็นตัวถ่วงองค์กร ประเภทที่ 1 ครับ คนทัศนคติลบและพ่นพิษในหัวเขามีแต่ความคิดลบๆ องค์กรก็ลบสินค้าก็ลบ ลูกค้าก็ลบ เพื่อนร่วมงานก็ไม่ดี แล้วเขาก็เป็นคน toxic พ่นพิษ ช่วงแรกเขาจะพ่นพิษอยู่ในกลุ่มที่เขาสนิทกัน แต่พ่นไปพ่นมาอาจจะมีแนวร่วมมากขึ้นมากขึ้น จนองค์กรนั้นมีพิษเต็มไปหมด ถ้าเราไม่จัดการแต่เนิ่นๆ กว่าจะรู้ตัวก็สายไปละ กลุ่มที่2นะครับ คนทำงานไม่เป็น คนทำงานไม่เป็นนี่เป็นกลุ่มที่เราต้องดูหลายชั้นมาก คนกลุ่มนี้เนี่ยดูเหมือนขยันยุ่งทั้งวัน แต่ว่ามันไม่มีผลงาน ไม่มีการพัฒนาตนอะไรทั้งสิ้นเลย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ค่อยรู้ตัวด้วย เขาจะภูมิใจเรื่องที่เขาอยู่ดึก แล้วเขายุ่งมาก เกี่ยวข้องกับงานเยอะไปหมด ถ้าคนประเภทนี้ได้เป็นหัวหน้างาน สิ่งที่เกิดตามมาคืออะไร ลูกน้องถอดใจ <laughs> สิ้นหวัง กลุ่มที่3นะครับ จอมพลิ้วกล่าวโทษและฉาบฉวย เป็นพวกนำเสนอเก่ง มันดูข้อมูลจับแพะชนแกะนี่น่าเชื่อไปหมด เหมือนเป็นผู้มีความรู้ระดับกูรู แต่ว่าพวกนี้เนี่ยไม่ action พอ action ไม่ได้ก็จะกล่าวโทษ ว่ามีเรื่องนั้นเกิดขึ้น ผมก็เลยทำไม่ได้ พวกนี้ถ้าเราจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ก็จะพลิ้วไปวันๆ มันทำให้คนที่มองเข้ามาที่เขาคลุกคลีอยู่ระดับเดียวกันน่ะ เขาจะเห็นก่อนเจ้านาย ถ้าเจ้านายยังไปโปรดนะ พวกระดับเดียวกันก็จะรู้สึกร้องยีละ และยีมาถึงเจ้านายด้วย กลุ่มที่4นะครับฤาษีผู้รู้แจ้ง ไม่เรียนรู้ไม่ปรับปรุง คิดว่าตัวเองมีความรู้เหนือใคร แม้ว่าโลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยเขาก็ยังเข้าใจว่าเขาเป็น number one ในเรื่องนั้นอยู่ ถ้าเรามีคนประเภทนี้อยู่ในองค์กรเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆ เสนอแนะอะไรไปหรือแนะนำให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเขาจะมีเหตุผลเอาหลักฐานความสำเร็จในอดีตมายันกับเราร้อยแปดพันเก้าเลย ถ้าองค์กรมีแต่คนแบบนี้เนี่ยเรากำลังจะเป็นองค์กรที่เป็นเต่าล้านปีละ ยิ่งถ้าคนประเภทนี้ได้เป็นระดับผู้จัดการนะ โอ้โห ในฝ่ายงานเขานี่จะแก้ปัญหายากมากเลย แล้วลูกน้องที่หัวทันสมัยมีความรู้ใหม่ๆ ก็จะไม่ได้ถูกรับฟัง คนกลุ่มนี้ก็จะหมดพลังแล้วออกไปจากองค์กรในที่สุด กลุ่มที่5นะครับ เห็นแก่ตัวและไม่ซื่อสัตย์คิดถึงแต่บวกลบคูณหารตั้งแต่เรื่องเวลาละ ถ้าบริษัทปิดทำการ5โมงเย็นแล้วก็ลูกค้าเข้ามาในเวลา5โมง1นาทีเนี่ยเราจะปฏิเสธทันทีไม่ได้แล้วปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะ พวกนี้จะคิดแต่ประโยชน์ณปัจจุบันไม่คิดว่าการทำงานมากขึ้นเนี่ยมันคือคุณค่าที่บวกเข้ามานะในที่สุดอนาคตก็จะสดใส แล้วการทำทุกอย่างจะต้องเอาประโยชน์จากองค์กรให้ได้มากที่สุด ไม่เคยคิดที่จะเสียสละจากตัวเราเลย รวมถึงกลุ่มที่ไม่ซื่อสัตย์หาทุกช่องในการที่จะได้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่องว่างทางการเงิน หรือช่องว่างทางเวลา นี่ก็เป็นกลุ่มคนที่เป็นตัวถ่วงองค์กรที่เราต้องเฝ้าระวัง แล้วก็บริหารจัดการให้ดี คน